สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้มาอยู่ที่
บาบาน
รถเกี่ยวป๋าโต จะพามาเยี่ยมคันนี้หน่อยครับ ไอ้หนุ่มไวไฟป๋าโตนะ
แรงแรงตัวนี้แรง
โอ้เจออีกแล้วเสียยุ้ย เมื่อวานเจออยู่เซแม็ก
อืม ไปทุกที่
ปีที่แล้วเสียยุ้ยขับนะคันนี้เนี่ยคันนี้เลย ดูปีนี้มาโชว์อีกแล้ว
เดี๋ยวแล้วปีที่แล้วเบาเบา เน้นเน้นห้าร้อยไร่
เฮ้ยทำไมสีมัน สีสดขึ้นนะ ทำสีใหม่ด้วยเหรอ
มาของใหม่
ไอ้หนุ่มไวไฟ ไหนปาโตสวัสดีครับปาโต
สวัสดีครับ
ไปซ่อนทำไมอะ ทำอะไรอยู่
นี่ใส่นี่
ไหนว่าจะไปเกี่ยวข้าววันเนี้ย
เกี่ยวไรยังไม่เสร็จเลยนี่ว่าจะไปเกี่ยวดูใบมีดมันไม่สวยเลยเปลี่ยนใหม่เลยครับ
นอ ว่าจะเกี่ยวแต่เมื่อวานแล้วดิ วันนี้ได้ไปไหม
ว่าจะไปเกี่ยว ยังยังไม่เสร็จเลย ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ยังไม่เสร็จอีก พรุ่งนี้โอ้โหเลื่อนอีกแล้ว
วันนี้ตัดไอ้นั่นเลย
ปีนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำไรสะละเลยมือทรง
โอ้นี่ไงชุดหน้า
แล้วก็ราวใบมีดแล้วก็เหล็กฉาก
ราวหัวจรวดหัวจรวดใหม่ใบมีดใหม่ โอ้โห
แล้วก็เอาไป
อันนี้ซื้อที่ไหนอะหัวจรวดเนี่ย
เยอะ
เจี๊ยบเจริญรวมอะไร ทั้งราวเลยเหรอทั้งราวหัวจรวดด้วย โอ้ร้านเจี๊ยบก็มีครับ เนี่ยทั้งราวใบมีดนะราวหัวจรวดหัวจรวดน่าจะเป็น ไอ เขาเรียกอะไรนะ
ตะเตร
ตาเตรนั่นแหละ
ใบมีดตะเตร
ปีที่แล้วผมก็ไปเอามาเดเหมือนกันเลย
ในห้องไล่
ตาเตร ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่
ใจดีเนาะบอกจุลกงไม่จุล
สาวเฮ้ย
อืม
ชุดหน้าเกลียวไม่ต้องทำอะไรเนาะ
ตี
เกลียวยังเยอะอยู่
อืม
จะยืทำให้หมดแล้ว
อันนี้ไอ้นี่เป็นเกลียวเดิม
ดันดันเลย
เขาเดินใหม่แล้วเหรอ
อ่า เดิมเดิม
เดิมแต่ว่าต่อดัน
ติดรถ
ใช่ไหม
อืม
ต่อปลายเป็นดัน
หน่อย หนูอุดรูไปด้วยจะลวงเงิน
ไม่ไม่เดินใหม่
ฮะ
ปาโตไม่เดินใหม่
โอ้ยนี่มันเข้าดีจน
แค่ ประหยัดเวลาเนาะ
ครับ
มันเข้าดีอยู่แต่ว่า ถ้าเราเดินใหม่มันก็เร็วขึ้นไงมันดูเร็วกว่า
อืม อยู่เร็ว
ใช่มันมันย่นเนี่ยย่นไปรอบหนึ่งไง
เฮ้ยอันนี้มันก็เรื่องนี้เนี่ยจ้ะ
ลดไปรอบหนึ่ง
อันรถสนามเคลื่อนหน่อย
เดี๋ยวนี้ขับแล้วมันมันไม่มีสะดุดที่ปาก
โอเคถ้าผ่านแล้วก็โอเคประหยัดงบ
ไม่
ข้างบนทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตู้นวดผ่านแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย
เชื่อมตรงที่หัก
คันนี้ซื้อมาปีที่แล้วครับ กี่บาท ซื้อมาเท่าไหร่สองแสน
สองแสนสาม
เยอะ
ไปก็ได้แล้ว
อะไรแล้ว
ใช้งานไปแล้วปีหนึ่ง
อืม
คืนทุนเลยครับ
คืนทุนแล้ว
ปีนี้ก็ได้กำไรแล้ว
ปีนี้เอาอะไรอย่างเดียว
อันนี้ใครเก็บสีให้อ่ะ
ไหน
เนี่ยทำสีอ่ะ
ใครไหนเยอะนะ
ปาโตทำเองเลย
อืม
ทาเอาเหรอ
อันนี้ไม่ได้นั่นเลยเท้า
เอาไม่ได้ยิงเหรอ
ไม่ได้ ยิงแต่ซีนเอา
เนี่ยทาทำไมสวยอย่าง
เดบอลเชียวมีมันเล็ก
ช่วงล่างล่ะ ได้ไปถึง ลาดบัวหลวงไหม
ฮะไม่ได้ถึง
นายบอกจะไปไง
ไอ้จะมากี่ตัวมันมัน
ปาโตซื้ออะไรที่ไหนล่ะ
เทียบเจริญเลย
ยังเจี๊ยบถ่า
เยอะหมดเลยนะ
เออเจี๊ยบหมดไปสองหมื่นกว่าบาท
นายบอกเปลี่ยนล้อนำ
เลี่ยนเออมือสอง
ตัวน้ำมือสอง
หมดได้ล้อนำมือสองมา
อืม
สองข้างเลยนะ
พันหน่วย
โมเปีย
กมล
มันมารอง
อ๋อได้จากป๋ากมล
ครับเดี๋ยวนะ
แล้ว roller ล่ะ
ฮะ
roller ได้เปลี่ยนไหม
ตอนนี้เราเลิกก็เออกมลเนี่ย
อ๋อได้มาจากป๋ากมลเหมือนกัน
หน่วย
โอ้โห
มือสอง
กมลนางรองครับอ๋อยังมีอยู่เยอะไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วแกไม่ได้เอามาอีกเหรอ
ไม่ได้มารอเกี่ยว
โอ้โหนี่ล้อนำจากป๋ากมลครับ roller ด้วยเปลี่ยนกี่ลูก roller
ทิศ
สิบลูกฝั่งนี้ทั้งหมดเลย หนึ่งสองสามสี่
สลับพลักกัน
สลับนี้สลับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พลัก
สลับนี่เลย
อันนี้ทำไมมันมีเก้าลูกเอง
เนาะ ก็มีเก้าลูกเลยเนาะ
มันไม่ถึงสิบอ่ะ
ไม่มันไม่ถึงสิบ
โอ้ roller ล่างเก้าลูกเองครับ
ประหยัดประหยัดไปลูกหนึ่ง
รุ่นนี้ แต่ทำไมมันดูยาวมากเลยเนาะ
มีตังค์พันหนึ่ง
นี่เคยเนี่ยติงมาเปลี่ยนกมลนี่คนปรับด้วย สภาพเก่งตัวเทียง
ได้ไหมล่ะ
ได้
ได้อยู่
เหลือลูกหนึ่งเลยไป
ไว้สำรอง
อืม
แล้วฝั่งนู้นไม่ได้เปลี่ยนนะ
เออว่าดอนเนี่ยได้โน่เจ๊คือเรา
อ๋อ
บับโกนกับพลักนี่อยู่
ซื้อมาสิบลูกก็มาใส่ฝั่งนี้หมดเลย
ใช่
แล้วก็ลูกเก่าก็คัดไปใส่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น
อันนี้โซ่กี่ข้อเนี่ย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า อ๋อช่วงล่างแล้วตัวเดินล่ะ
เดินสิบสอง
สิบสอง
อืม สามยี่สิบสาม
สเตอร์กี่ฟัน
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อืม
ใช้โซ่แค่สี่สิบห้าข้อครับ
มีเสื้อเชีย
เท่ากับไอ้ปลดหนี้ตัวใหม่
ตัวรอง
แต่ก็ดูยาวดีนะ
เดียว จะได้รุ่นเก้า
รถนี่ตัวไม่เนี่ย
ไอ้ตัวไม่ใช่รุ่นเก้าเด็กเนี่ยจ้ะ
ไม่ไอ้ปลดหนี้ตัวใหม่นะมันใช้แค่สี่สิบห้าข้อไงแต่ว่าสเตอร์ยี่สิบห้าฟัน อันนี้ตัวเดินสิบสองยี่สิบเจ็ดฟันแต่ว่าโซ่สี่สิบห้าข้อ
ทำเองเลยครับ
มันก็เท่ากับไอ้ปลดหนี้ตัวใหม่ไง อันนี้ก็โซ่เดิมเนาะโซ่ใบเดิม
ดื่มดื่มดื่ม
ดื่มหมดเลย
ปีที่แล้วได้กี่ไร่
นะ
ปีที่แล้ว
ห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้ไม่ธรรมดาเลย คือทุนแล้วเด้งกัน
ยัง
ปีนี้ก็ได้กำไรแล้ว
จับเงินคืนเขาไปซื้อเลย
ขายไหม
ไม่ขาย
ขายเอาคันใหม่อีก
หรือถ้าจัมโบ้ขายกู
ประตู ข้างบนโล่งๆนะเนี่ย
อืม
ต้องหาอะไรมาเปะหน่อย
กับที่เจอหมูเห่าปะ
อันนี้คนขับใหม่ปาจิว ปีที่แล้วปายุ้ยขับ ปีนี้ไล่ออกเลยเนาะ ไปออกไปเลย
เอาแล้ว
เอามาดูเครื่องครับเครื่องผ่านแล้ว ปีที่แล้วมาไม่มีเทอร์โบ โอ้ปายุ้ยสับกระจายเลยนะ หก เอช แอล นี่
เฮ้ยมัน
หกเอชแอล
สองร้อยห้าสองร้อยห้า
ไม่รู้
สี่ สองร้อยสิบสองหกเฮ็ด
ปาโตมาใส่เทอร์โบเอาครับ ช่วงหน้างานปีที่แล้วนะ ออกมาใหม่แล้วก็ลงเกี่ยว เกี่ยวได้สักพักก็ใส่เทอร์โบ ของอะไรอะช่างไหนมาใส่ให้
นี่ช่างสกไปเลย นี่เราคิดคุณใช่ไหม
พลชัย กี่บาท
มาเริ่มจากสองหมื่นประมาณ
สองหมื่นเลยนะ สองหมื่นพร้อมติดตั้งเนาะ ใส่แล้วแรงขึ้นเลย
เร่เลย
โอ้โห อ๋ออันนี้อะไรอะถังน้ำมัน
นั่นมัน
ถังน้ำมันอะไรแขวนไว้
เกาโน่อันนี้เกาโน่
เนี่ยเอาแบบนี้เลยนะ
เกาโน่ สั่งพิเศษ
ดูครับมามัดไว้ทำไมเนี่ย ถังนี้มันเป็นอะไร รั่วเหรอ
เมียนซ้ายด่าวะ โอ้ครับ
ถังน้ำมันมันเป็นอะไรอ่ะ
นะ
เนี่ย
มันก็ด้วยเดินทางดอกใจด้วยเชื่อมันเตเลยที่
เอาไว้จะถอด
បើដាក់ ทางខ្លាញ់ណាវាต้องទិញខ្លាញ់មកច្រើនអានេះទិញមកប្រាំរយវា តាតអានោះសិតតែពេញផាំង
อืม กะว่าจะถอดเชื่อมข้างในก่อน ก็เลยเอาตัวนี้ใช้ชั่วคราวก่อน
จุดแล้ว
ถ้าเราเติมใส่นู่นมันก็หนักเนาะ
อันนี้มันแยกง่าย
ใส่นี้
เรา
ชั่วคราวก่อน ยังไม่ได้ถอดเชื่อมเหรอ ถอดเชื่อมหรือยัง
เดี๋ยวมันเล็กไว้ทาง
ไม่เชื่อมไอ้ข้างในนะ
เชื่อมไปเลย ไม่ต้องโทษจะทำมานี่นี่เชื่อมมาเชื่อมพัดลมเลยนะ
ไม่ต้องถอด
เฮ็ดยาก
ขาพัดลม
เกี่ยวยาก
เชื่อเชื่อมทาง
ไม่ไม่ถอดเชื่อมดีๆ
หล่อเลย
ได้เลย
หล่อ
ไหนดูหน่อย
นี่มันบ้าเอ้ยคือแต่เอ้ยเสริมที่นี่เลย
อ๋อเหล็กฉากยันเลย
เออมัน
เชื่อมได้แล้ว
ผมไม่ได้ไปเยี่ยมฝั่งนี้มาเลย ไม่เคยไปเหยียบ
ช่วงล่างก็
บ้านบ้าน
ไม่ร้าว โซ่ไม่ได้เปลี่ยน
นี่เนี่ยนี่
ฝั่งนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ
โอ้นี่
ใช้ไอ้ตัวที่ติดรถมาอยู่
จอกนาเลย อ่าน้องจะเลยเนี่ยนาเลยอ่ะไอ้เตรผมผมนาเลย นี่ต้องเราสับเตะเลย
เสร็จแล้วไปเกี่ยวเลย
เอาเลยยังไงนะ
อันนี้อะไรอ่ะ แปะอะไร
ไม่ได้เราเองวิ่งเนี่ยเราเองวิ่งนี่
เสร็จแล้วเนี่ย พร้อมเกี่ยวแล้ว เสร็จแล้วเด็กปาโต
ไหน
เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วเหลือใส่การ์ด
ใส่แค่กาดโซ่ กาดได้มาจากไหนอีก
ลูกพี่ช้าง
ช้างไหน
โอ้ช่างคนใช่เนาะ
ไปถึงบุคคลชัยเลย ไปเอาอะไร
รถพาหนูเจ้ารุเซนะ
อ๋อ
ก็อันนี้คัน
จะไปดูโรลเลอร์ที่น่าเจริญหรือเปล่า
หน่วย
แวะซื้อไอ้กาดที่ช้าง
แล้วเราน้ำมันในซีนะมงมาคูน
อืม
ไปเป็นมุดมันมงคูน
อ๋อ ก็คือล้อนำได้มาจากพี่ณะเนาะล้อหนึ่ง แล้วก็ได้ปลากระมวลอีกล้อหนึ่ง
กัดไข่น้ำเยอะเลย การน้ำนี้แยก
สิบหกหรือเปล่าสิบหกนิ้ว
สิบหก
ใส่กาดเสร็จก็เกี่ยวได้เลยดิ
ได้
ไปเลยเนาะ
ที่การคุณทำชุบฟันเตร
ไปเลย
ไปเลย เดี๋ยวเอาตัวช่างไว้ นะ เดี๋ยวทนเราเลย เดี๋ยวใส่นี่เลย
อันนี้ตัดอะไร
ใส่ มันไม่มันไม่มี
เดี๋ยวไม่ยุ่งจ้อนี่ใส่เลย
ตัดแบบ
ยุ่งจ้อเลยได้นี่มันรวบตองนี่เราแรงรัง
ประหยัดประหยัดงบหน่อย
อ๋อตัดที่มันงอออก
เลย
ตัดที่นี่
รู้นี่เปิดตา
ก็ใส่แบบนั้นเป็นไร
เออเขาไม่ชอบ
ไม่ต้องตัดดอก เอาแกรนแล้วก็ตีเข้าหน่อย
หรือเอง
ตัดทำไม เนี่ย
นอนมันน้ำมันก็แค่
แกรนตีเข้าหน่อย
นะ
เนี่ย ปลายงอนิดนึง
ผมตะบานเดี๋ยว พรมอะไรเลยตะบานพรมอะไรเหมือนข้างเอาพี่ข้างพรมตาหนุ่มพ่อ เออกันตะพี่เยอะพ่อกันตะพี่ข้างเลย
โอ้ จะตัดใบเลยครับ <laughs> ปาโต โหดเถอะ
เออเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวไปคุยไม่คุยใหญ่
ตัดอย่างเดียว
ปีหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
โอ้
ยกชุดเลย
นี่สวยดูของเขายังไม่สวยเลยเขายังไม่เปลี่ยน ต้องดูว่าเออมันจะได้เยอะไหมเออ ได้เยอะเปลี่ยนไหมเลยแล้วยกชุดเลยแล้ว
พอได้ห้าร้อยก็ได้เราจะยกเปลี่ยนใหม่หมด
อืม ยกชุดเลยเลย
ช่วงล่างไม่ทำสีตรงนี้ปะโตนี่
นะ
ตรงนี้ไม่
เอซีเนี่ยไว้แต่กากี่ยศได้ไงรถดำเลยอ่อยเถอะ
อันนี้พอแค่นี้เหรอ
ยังนี่ซีเนี่ยแบบ
อ๋อ เก็บตรงนี้ ปาโตจะเก็บสีเพิ่มครับ แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย
แต่ตา
ดูใหม่ขึ้นแล้ว
ตาแต่มือความโหจะกูล้ำไปอย่างเดียว
ดูนะ
รวยเนี่ยไปอะไรจะ
ปาโตได้ไปเกี่ยวไหมวันนี้
ไม่ได้ไปแต่พรุ่งนี้ได้ไปแล้วเส้น เชื่อคุณพัน
นั่งรอนานแล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยมันนอนจะได้พรมมาได้อยู่
โอ้
ต้องรถกินมากิน มันจะฟ้าไม่ได้คนเชื่อเชื่อ
ไปวันนี้เลย
จะมาพรมนี่
โอ้ ปาโตเนี่ย
อืม
หลอกเราได้สองวันแล้วดูนี่
ส่งมาแล้วจนลำเลียงเตาของเงินเกี่ยวเลยอ่า ผมกันหมู
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ ถ้าไม่ไปนี่มาเจาะยางเลยนะเนี่ย ไปเซยุ้ยไปแล้ว สวัสดีครับ